หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สามสิบ เวฬุวัน วันนั้นเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ พระบรมศาสดาทรงบาทและบริขาร เสด็จสู่กรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยพระภิกษุสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป หมู่สงฆ์จาริกไปอย่างเงียบสงบ ด้วยย่างก้าวอันแช่มช้า สงบ สำรวม ถนนสายต่างๆในราชธานี ประดับประดาไปด้วยโคมประทีปและดอกไม้สด ฝูงชนออกันอยู่สองฝั่งถนน เพื่อรับเสด็จพระพุทธเจ้า และหมู่สงฆ์สาวก เมื่อหมู่สงฆ์มาถึงทางแพร่งใหญ่ ฝูงชนแน่นขนาดจนพระพุทธองค์และหมู่สงฆ์สาวกไม่สามารถจาริกต่อไปได้ ท่านอุรุเวรกัสสปะกำลังคิดหาทางว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ในขณะนั้นเองก็มีมานพรูปงามผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับขับร้องและบรรเลงเครื่องดนตรีสีต้าสิบหกสาย เสียงของเขาสดใสดังเสียงระฆัง ในขณะที่เขาเดินพลางร้องเพลงพลาง ฝ่าฝูงชนไปนั้น ประชาชนพากันหลีกทางให้เขาผ่านไปได้ จึงเปิดช่องให้พระบรมศาสดาและหมู่สงฆ์สามารถจาริกต่อไป ท่านกัสสปะจำนักดนตรีผู้นี้ได้ว่า คือผู้ที่เคยขอไตรสรณคมกับท่าน เมื่อไม่นานมานี้เอง เพลงของเขาแสดงถึงความรู้สึกอันล้ำลึก ในยามรุ่งอรุณแห่งฤดูใบไม้ผลิอันสดใสเช่นนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จผ่านพระนครของเรา พร้อมด้วยอริยสงฆ์สาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ท่านทั้งหลายพากันจาริกไปด้วยก้าวย่างอันสงบแช่มช้าและสง่างาม ฝูงชนสดับฟังคีตกวีพจน์ของหนุ่มนักดนตรีอย่างซาบซึ้ง พวกเขามองดูคีตกรและพระพุทธเจ้าเคลื่อนผ่านหน้าพวกเขาไป คีตกรหนุ่มยังคงร้องเพลงต่อไป ด้วยสำนึกในบุญคุณที่มีโอกาสได้เป็นสาวกของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้สรรเสริญพระมหากรุณาธิคุณ และพระมหาปัญญาคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ได้สรรเสริญพระธรรม ซึ่งเป็นทางที่นำไปสู่ผลอันพึงปรารถนาของตน ขอให้ข้าพระองค์ได้สรรเสริญพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามสัจธรรมแห่งความรู้แจ้ง มานพผู้นั้นยังคงร้องเพลงเปิดทางไปจนกระทั่งพระพุทธเจ้าและพระภิกษุทั้งปวง ได้บรรลุถึงทวารพระราชวัง จากนั้นเขาได้ถวายอภิวาทแด่พระบรมศาสดา และปลีกตัวหายลับไปในฝูงชนอย่างรวดเร็ว ดุจเดียวกับตอนที่เขาปรากฏตัว พระเจ้าพิมพิสาร พร้อมทั้งข้าราชบริพารและอคันตุกะจำนวน หกพัน คนได้ออกมารับเสด็จพระพุทธเจ้า พระราชาได้นำเสด็จพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกสู่บริเวณสนามหญ้าในพระราชวัง ซึ่งมีพระพลาเตรียมไว้สำหรับกำบังแดดร้อนให้แก่พระราชอคันตุกะ พระพลาที่ประทับของพระบรมศาสดาได้จัดไว้ตรงกลางสนามหญ้า เพื่อถวายพระเกียรติ อาสนะสงฆ์ทุกที่ได้รับการจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันที่สุด เมื่อพระพุทธเจ้าประทับลงแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงเชื้อเชิญให้คนอื่นๆนั่งลง พระราชาและพระอุรุเวลกัสสปะ นั่งอยู่เบื้องซ้ายขวาของพระบรมศาสดา เจ้าชายอาชาติศัตรูทรงยกสำรับ อ่างน้ำ และผ้าซับพระองค์ผืนหนึ่ง ถวายแด่พระพุทธองค์ เพื่อทรงใช้สำหรับชำระพระหัตถ์และพระบาท ส่วนข้าราชบริพารคนอื่นๆ ก็ประเคนน้ำและผ้าเช็ดตัว แด่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป หลังจากนั้นภัตตาหารมังสวิรัติก็จัดวางไว้บนโต๊ะ พระราชาทรงตักพระกยาหารลงในบาตรของพระพุทธองค์ด้วยพระองค์เอง ในขณะที่พระนางวิเทหิทรงดูแลจัดการให้ข้ารับใช้ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เป็นพิเศษก่อนฉันภัตตาหาร พระเจ้าพิมพิสารและพระราชอาคันตุกะทั้งปวง ตั้งอยู่ในความสงบสำรวม ตลอดเวลาภัตกิจ ทุกท่านประทับใจในสีพระพักตร์และท่าทีอันสงบและร่าเริงเบิกบานของพระพุทธองค์และเหล่าภิกษุสาวก เมื่อพระบรมศาสดาพร้อมทั้งเหล่าสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เสร็จสิ้นภัตกิจแล้ว เจ้าพนักงานนำเอาบาตรของพระคุณเจ้าไปชำระล้างแล้วส่งกลับคืนมา พระเจ้าพิมพิสารทรงหันไปทางพระพุทธองค์ พร้อมกับทรงพนมหัตถ์อภิวาท ด้วยทรงทราบพระราชประสงค์ของพระราชา พระพุทธองค์จึงทรงเริ่มแสดงธรรม ทรงถวายเบญจศีล ซึ่งเป็นวิธีแห่งการสร้างสันติและความสุขให้แก่ราชตระกูลและราชอาณาจักร ศีลข้อแรกคือไม่ฆ่า การสมาทานศีลข้อนี้ช่วยให้เกิดความเมตตา ทุกชีวิตย่อมกลัวตาย ในขณะที่เราห่วงใยชีวิตของเราเอง เราควรห่วงใยในความเป็นอยู่ของชีวิตทั้งปวงด้วย เราไม่เพียงแต่ควรยุติการฆ่าชีวิตมนุษย์เท่านั้น หากควรพยายามหลีกเลี่ยงการฆ่าสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นด้วย เราต้องมีชีวิตอยู่อย่างกลมกลืนกับมนุษย์ สัตว์และพืช หากเราบำรุงหล่อเลี้ยงหัวใจแห่งความรักให้งอกงาม เราก็จะสามารถลดทอนความทุกข์ และสร้างสรรค์ชีวิตที่เป็นสุขขึ้นมาได้ ถ้าประสบนิกรทุกคนสมาทานศีล งดเว้นจากการฆ่า พระราชอาณาจักรก็จะมีแต่ความสงบ เมื่อผู้คนต่างเคารพชีวิตของกันและกัน อาณาประเทศก็จะมั่งคั่งและเข้มแข็ง ทั้งยังป้องกันการรุกรานจากประเทศอื่น แม้พระราชอาณาจักรจะมีกำลังทหารมหาศาล ก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่จะใช้กำลังทหารดังกล่าว เหล่าเสนาทหารก็สามารถอุทิศเวลาให้แก่ภารกิจอันทรงคุณค่า อย่างเช่น สร้างถนน สะพาน ตลาด และฝาย ศีลข้อสองคือ ไม่ลักขโมย ไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ที่จะหยิบฉวยเอาของที่ผู้อื่นหามาได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา การพยายามที่จะครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นการละเมิดศีลข้อนี้ อย่าหลอกลวงผู้อื่น หรือใช้อิทธิพลและอำนาจของตน เพื่อล่วงล้ำทรัพย์สินของผู้อื่น การแสวงหาผลประโยชน์จากหยาดเหงื่อแรงงานของผู้อื่น ก็เป็นการล่วงละเมิดศีลข้อนี้เช่นกัน หากเหล่าพสกนิกรรักษาศีลข้อนี้ ความเสมอภาคทางสังคมก็จะเบ่งบาน การลักขโมยและการฆ่าฟันก็จะหมดสิ้นไปอย่างรวดเร็ว ศีลข้อสามคือการไม่ประพฤติผิดทางเพศ บุคคลควรจะมีความสัมพันธ์ทางเพศ เฉพาะกับคู่ครองของตนเท่านั้น การรักษาศีลข้อนี้จะช่วยสร้างความไว้วางใจและความสุขภายในครอบครัว และป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น หากท่านปรารถนาความสุข และต้องการช่วยเหลือบ้านเมือง พร้อมทั้งทวยราษฎร์แล้วไซร้ ก็จงละเว้นจากการมีสนมหลายคน ศีลข้อสี่คือการไม่กล่าวเท็จ ไม่กล่าวคำพูดที่ก่อให้เกิดความแตกแยกและความเกลียดชัง คำพูดของท่านควรตั้งอยู่ในสัจจะ ใช่คือใช่ ไม่คือไม่ คำพูดมีพลังอำนาจที่จะสร้างความเชื่อถือและความสุข หรือสามารถก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและความเกลียดชัง และแม้กระทั่งนำไปสู่การฆาตกรรมและสงคราม จงโปรดใช้คำพูดด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ศีลข้อห้า คือไม่ดื่มสุรา หรือเสพสิ่งมึนเมาอื่นๆ สุราและสิ่งมึนเมาทั้งหลาย ทำลายจิตใจอันแจ่มใส เมื่อบุคคลอยู่ในสภาพมึนเมา เขาสามารถก่อความทุกข์ให้แก่ตนเอง ครอบครัวของเขาและผู้อื่น การรักษาศีลข้อนี้เป็นการรักษาสุขภาพเพื่อความเจริญของกายและใจ ต้องหมั่นรักษาศีลข้อนี้ตลอดเวลา หากมหาบพิตรและเหล่าเสนาอมาตย์ทั้งปวง ศึกษาและสมาทานศีลทั้งห้าข้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ราชอาณาจักรอย่างใหญ่หลวง อันว่าพระราชานั้นเป็นผู้กุมบังเหียนของแผ่นดิน พระองค์จะต้องทรงดำรงอยู่อย่างประจักษ์แจ้ง และรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในพระราชอาณาจักรของพระองค์ตลอดเวลา หากมหาบพิตรทรงส่งเสริมให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน มีความเข้าใจ และสมาทานเบญจศีล ซึ่งเป็นหลักห้าประการแห่งการดำรงชีวิตอยู่ในสันติ และความประสานสอดคล้อง เมื่อนั้นพระราชอาณาจักรแห่งมคธรัฐ ก็จะประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง